หนังสือเสียงญาณวิเศษจากอดีตชาติเล่มสองตอนน้ำมนต์เจ้าแม่กวนอิมผลงานของอรสานนท์ อี พี ที่สิบห้า ตอนเดินทางราบรื่น เดี๋ยวนี้ฉันเพิ่มความเชื่อมั่นในอภินิหารของเจ้าแม่กวนอิมจนหมดข้อสงสัยทำให้เกิดพลังใจเพิ่มขึ้นอย่างเต็มที่เพราะผลของการอธิษฐานจิตก็ดีเป่าหัวให้ก็ดีผลจะออกมาในรูปที่เป็นผลสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ฉันขอพูดอย่างถ่อมตัวไว้ดีกว่าจะคุยว่าความจริงมันเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำยกตัวอย่างมีสุภาพบุรุษผู้หนึ่งหน้าตาบุคลิกดีมากพอเห็นปุ๊บก็บอกได้เลยว่าเป็นคนมีการศึกษาสูงและมีประสบการณ์ต่างๆมากพอสมควรฉันเห็นแวบๆขณะที่เธอนั่งคอยติวอยู่ในหมู่คนไข้ต่างๆก็รู้สึกแปลกใจว่าหน้าตาผิวพรรณไม่น่าจะเจ็บไข้อะไร ในที่สุดก็ถึงคิวได้เข้าพบฉัน เธอพูดกับฉันด้วยความนอบน้อมให้ความเคารพอย่างดีโดยประนมมือพูดครับตลอดเวลา คำแรกที่พูดเธอบอกว่าเธอเลื่อมใสในตัวฉันมากที่มาวันนี้จะมาขอพรและขอความเป็นสิริมงคล ฉันก็ถามว่า เธอต้องการให้ช่วยอะไร เธอตอบว่าผมมีหมายกำหนดการจะย้ายไปทำงานที่ต่างประเทศตอนแรกทุกสิ่งทุกอย่างก็ราบรื่นดีแต่นี่รอมาแปดเดือนแล้วทางสถานทูตก็ยังดึงเรื่องนิ่งอยู่เฉยๆผมไปทวงถามหลายครั้งแล้วก็ถูกผัดมาเรื่อยจึงมาขอบารมีเจ้าแม่ให้ช่วยให้เรื่องนี้ของผมผ่านตลอดโดยราบรื่นด้วย เธอจะขอให้ฉันเป่าหัวให้แต่นั่นมันเป็นเวลาบ่ายแล้วซึ่งฉันจะเป่าหัวให้เฉพาะผู้ที่สระผมมาตอนเช้าวันนั้นและจะเป่าให้ในเวลาช่วงเช้าเท่านั้น รู้สึกเธอผิดหวังมากฉันก็เลยมอบน้ำมนต์ให้ไปอาบโดยฉันอธิษฐานจิตขอให้เธอประสบความสำเร็จในการเจรจาที่สถานทูตและได้เดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศตามความปรารถนา เธอดีใจมากรับน้ำมนต์ไปและฉันสั่งให้อาบในวันพุธแล้วก็ไปเจรจาในวันนั้น ผลปรากฏออกมาอย่างปาฏิหาริย์ที่สุดทางสถานทูตได้ตอบตกลงอนุมัติและได้ทำวีซ่าเสียให้เรียบร้อยในวันศุกร์ซึ่งกินเวลาเพียงสองวันเท่านั้น วันเสาร์ที่หกกุมภาพันธ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เธอกลับมาพร้อมพาพี่สาวมาขอบูชาเจ้าแม่ไปด้วยเธอเข้ามากราบแล้วเล่าว่าการเจรจาได้ผลดีมากสำเร็จเรียบร้อยได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อ ตกลงเธอจะเดินทางภายในปลายเดือน เธอบอกทั้งนี้เป็นไปได้โดยบารมีของเจ้าแม่อย่างไม่มีปัญหาฉันนั่งฟังเธอเล่าด้วยความปลื้มใจมากที่สามารถมีส่วนช่วยดลบันดาลให้สุภาพบุรุษผู้นี้ได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่รอคอยมาค่อนปีได้จบลงด้วยความสมปรารถนา และที่น่าประหลาดก็คือ ความสำเร็จได้บังเกิดหลังจากอาบน้ำมนต์แล้วเพียงห้าวันเท่านั้นจริงๆ ก่อนจะออกเดินทางเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ เธอได้มากราบลาและขอพร ฉันก็ได้อธิษฐานจิตให้พรไป โดยขอบารมีเจ้าแม่ให้ประทานพรให้การเดินทางจงประสบความราบรื่น สะดวกสบายทุกๆอย่าง และในวันที่มาลา เธอได้ปรารภว่า คุณป้าครับ เอกสารต่างๆของผมน่ากลัวจะเอาไปไม่ได้ เพราะผมถูกตัดน้ำหนักให้เหลือเพียง ยี่สิบ กิโลกรัมเท่านั้น ผมเสียดายพวกตำราของผมมาก คือเธอจบปริญญาโทสองแขนง เพื่อผมจะต้องไปเป็นอาจารย์สอนที่โน่นก็ขาดเครื่องมือสำคัญ แต่ก็สุดปัญญา ไม่ทราบจะทำอย่างไร ฉันก็ตอบไปว่าไม่ต้องวิตกหรอกนะ มีเจ้าแม่ไปด้วยทั้งองค์ เธอนำเจ้าแม่ปางประทานพรติดตัวไปบูชาที่โน่นด้วย ทุกอย่างคงจะต้องราบรื่น แล้วก็ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นอย่างปาฏิหาริย์ณที่ท่าอากาศยาน วันที่เธอเดินทาง เธอก็ได้แพ็คแล้วก็ชั่งน้ำหนัก ชั่งแล้วก็ลื้อออกเพราะน้ำหนักเกิน พี่สาวเธอก็มาช่วยน้องชายอยู่จนตีห้า น้ำหนักถึงได้พอดี แต่บรรดาตำรับตำราที่เตรียมจะนำไปด้วย ก็เป็นอันต้องทิ้งไว้เมืองไทยแน่นอน เมื่อได้เวลาก็ออกเดินทางไปดอนเมือง อยู่ทางบ้านมารดาของเธอไม่รู้เรื่อง เห็นตำรับตำราที่จัดไว้ แต่ทำไมยังอยู่ที่บ้านก็ตกใจ คิดว่าลูกชายลืม ก็จัดแจงให้เด็กคนขึ้นแท็กซี่ตามไปเพื่อจะนำไปให้ลูกชาย ขณะที่กำลังชุลมุน ลูกชายเห็นมารดาเอาตำราไปให้ จึงบอกมารดาว่าไม่ได้ลืมหรอก แต่น้ำหนักเกินมากเอาไปด้วยไม่ได้ ก็พอดีให้บังเอิญมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง ถือวิทยุรับส่งสำหรับสั่งงานเดินมาเห็นเข้า พอรู้ว่าเป็นตำราแทนที่จะสั่งให้เอาคืนไปบ้าน กลับช่วยเหลือสั่งคนให้เอาลังมาช่วยแพ็ค แล้วก็ได้คนขึ้นเครื่องบินไปด้วยอย่างไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ เฉพาะตำราอย่างเดียวน้ำหนักคงกว่า ยี่สิบ กิโลกรัมไปแล้ว ที่ว่าถูกตัดน้ำหนักไปเหลือเพียง ยี่สิบ กิโลกรัม ก็กลับกลายเป็นเกินไป ยี่สิบ กิโลกรัม เจ้าของตำราดีใจจนไม่รู้จะพูดอย่างไรถูก ในที่สุดก็ได้ขนตำราไปกับเธอได้อย่างไม่น่าเป็นไปได้ พี่สาวของเธอมาหาฉัน หลังจากน้องชายไปแล้วมาเล่าให้ฟังตามนี้ และเสริมท้ายว่า เพราะเจ้าแม่ท่านเสด็จไปด้วยและได้พรจากคุณป้า น้องถึงได้รับความราบรื่นไปทุกอย่าง ช่างพิสดารที่สุด เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ ถ้าฉันอธิษฐานจิตอย่างไร ก็มักจะเป็นไปอย่างนั้น ถ้าไม่เชื่อแต่แรก แต่แล้วพอเห็นเหตุการณ์เกิดขึ้น จากที่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่ออย่างหมดข้อกังขาเอาเลยทีเดียว จบตอนที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นตอนที่สอง ตอน มะเร็งหู การรักษาคนไข้ที่หายจากโรคต่างๆก็มักจะคล้ายคลึงกันแต่รายนี้ฉันไม่เคยรักษาและคิดด้วยว่าเมื่อมาให้ช่วยก็ช่วยไปและคิดแล้วว่าคงไม่หายมากกว่าอย่างดีก็เพียงค่อยยังชั่วเท่านั้นแต่ที่ไหนได้เธอกลับหายอย่างไม่น่าเชื่อ หลังจากพักฟื้นเพราะเป็นไข้หวัดก็ยังไม่กล้ารับคนไข้มากอย่างเคย ตกเย็นพอครบเบอร์แล้วฉันก็จะลุกขึ้นข้างบน ยังไม่ทันจะลุกเลยคนไข้ที่เกินเบอร์หมายถึงไม่มีเบอร์ก็ถลันเข้าไปในห้องรักษากันเป็นกลุ่มใหญ่ แม้จะบอกว่าเหนื่อยแล้วขอพักเถอะต่างก็ไม่ฟังยื่นมือขอน้ำมนต์กันสลอนพร้อมอ้อนวอนกันเป็นที่น่าเวทนาใจฉันหรือจะปฏิเสธได้เพราะเผอิญน้ำมนต์ก็ยังมีเหลืออยู่พอสมควร ในบรรดาผู้ที่เข้ามาตอนนี้มีสตรีมีอายุผู้หนึ่งเธอดีใจจนตัวสั่นน้ำตาปริ่มที่ได้เข้ามาพบเธอเล่าว่าเธอเป็นมะเร็งในหูฉันเกิดมาก็เพิ่งเคยได้ยินได้เคยมาขอน้ำมนต์ไปหยอดหูครั้งหนึ่งแล้วปกติเธอจะปวดหูมากต้องกินยาแก้ปวดทุกสองชั่วโมงกลางคืนนอนไม่เคยอิ่มต้องถูกปลุกให้ตื่นอยู่เรื่อยเพราะความปวด ตั้งแต่ได้น้ำมนต์ไปหยอดหูแล้วไม่ปวดเลยบางทีถ้าปวดก็ระยะห่างมากไม่เหมือนเดิมทำให้มีความสุขขึ้นเยอะ ตอนนี้น้ำมนต์หมดก็อยากจะขอไปหยอดและดื่มต่ออีก ฉันฟังด้วยความพิศวงเป็นที่สุดวันนี้เรารักษาโรคมะเร็งในหูก็ได้หรือนี่แทบไม่เชื่อหูจริงๆรู้สึกดีใจมากที่สุดเลยรีบมอบน้ำมนต์ให้เธอไปอีกสองถุงด้วยความเต็มใจและอธิษฐานจิตขอให้เธอหายจากโรคร้ายนี้โดยสิ้นเชิงเถิด จะเล่าเรื่องคนไข้ก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่สองเท่าที่เคยรักษามาและเท่าที่ได้รับฟังข่าวคราว คนไข้คนนี้เป็นมะเร็งที่หูข้างหนึ่งจำไม่ได้ว่าข้างไหนหมอตรวจพบ ผลมะเร็งและแรงของการไม่ได้ยินสูงมากเรียกว่าหนวกไปเลยใช้ได้หูข้างเดียวเท่านั้นเมื่อหมดทางรักษาก็มาหาขอน้ำมนต์ไปดื่มและไปหยอด น่ามหัศจรรย์จริงๆผลมะเร็งลดลงอย่างมากเหลือเพียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนเป็นร้อยๆยิ่งกว่านั้นยังเกิดอาการได้ยินแล้วด้วย เด็กของฉันมารายงานว่าขอให้เด็กพูดฮัลโหลแล้วเธอก็เอาไปฟังที่หูข้างที่เป็นมะเร็งเธอก็ร้องออกมาด้วยความดีใจว่าได้ยินแล้วได้ยินแล้ว นี่เธอคงจะดีใจอย่างสุดขีดทีเดียวก็ลองนึกถึงใจของเราบ้างก็แล้วกันถ้าเป็นดังนี้ก็คงรู้สึกแบบเดียวกัน ฉันก็รับฟังด้วยความพิศวงตามเคยว่านี่เรารักษาโรคมะเร็งในหูและหูหนวกได้อีกแล้วหรือ จบตอนที่สองนะครับต่อไปเป็นตอนที่สามชื่อตอนคร่าชีวิต เช้าวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พอศอสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้รับจดหมายจากป้าคนไข้รายหนึ่ง บอกว่าหลานสาวที่เคยพามาเสียแล้ว ด้วยโรคมะเร็งที่รังไข่ ตอนแรกหมอฉายแสงให้ ผมร่วงจนหมดศีรษะ มีอาการเพลียไม่มีแรง พอมาได้น้ำมนต์ไปดื่มก็สดใสขึ้น ได้มารับการเป่าหัวสามครั้งก็รู้สึกดีและกระฉับกระเฉงขึ้น แต่ทั้งนี้ฉันมองเห็นตั้งแต่วันแรกแล้วว่าคนไข้คนนี้กำลังเป็นมาก อายุเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้น โรคร้ายนี้ถ้าเป็นกับคนที่มีอายุจะทนได้และกินระยะเวลานาน แต่ถ้าเกิดกับสาวๆมันจะลุกลามรวดเร็วมาก และจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้นาน แม้ฉันจะมองเห็นก็ไม่สามารถจะบอกได้ ก็ได้แต่ให้น้ำมนต์พร้อมอธิษฐานไปให้โรคร้ายบรรเทาอย่าเจ็บปวด ก็ได้ผล คนไข้ไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองเป็นมากแล้วเพราะไม่มีความเจ็บปวดใดๆเกิดขึ้นเลย จนกระทั่งเมื่อเดือนมกราคม พอศอสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หมอทางโรงพยาบาลเรียกไปให้ยาและตรวจเลือด และตรวจภายใน ก็พบก้อนมะเร็งใกล้มือที่สุด หมอก็ขอให้ผ่าตัด ผลการผ่าตัด พอหมอผ่าท้องตั้งใจจะตัดเนื้องอกที่รังไข่ ที่ไหนได้มะเร็งได้ลุกลามจนเต็มหน้าท้องหมดแล้ว หมอเลยปิดหน้าท้อง แล้วบอกกับบิดามารดาว่าหมดหวังแล้วขอให้ทำใจไว้เถิด คนไข้จะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานแน่นอน แต่สิ่งหนึ่งที่หมอประหลาดใจกันมากก็คือ เหตุไฉนคนไข้จึงไม่มีอาการเจ็บปวดอะไรเลย ซึ่งตามรูปการแล้วจะเจ็บปวดทรมานมาก ทั้งนี้หมอไม่ทราบว่ามารดาคนไข้ได้เอาผ้าขนหนูใส่น้ำมนต์ปิดที่หน้าท้องไว้ตลอดเวลา คนไข้จึงไม่รู้สึกเจ็บปวดแต่อย่างใด นอกจากท้องจะโตและรู้สึกอึดอัดเท่านั้น ซึ่งหมอก็ได้ช่วยดูดเอาน้ำออกจากหน้าท้องเป็นระยะ เขาก็พยายามยืดเวลาช่วยให้คนไข้มีชีวิตอยู่ให้นานที่สุด เท่าที่จะนานได้เท่านั้นเอง ฉันก็ได้แต่ภาวนาขอแผ่อานิสงส์ไปให้ เด็กสาวผู้นี้ได้หมดลมไปด้วยความสงบ โดยไม่ต้องเจ็บปวดทรมานอะไรเลยเท่านั้นเอง มนุษย์เราทุกคนเกิดมาเพื่อเสวยทั้งสุขและเสวยทั้งกรรม ใครหมดกรรมเร็วก็ไปเร็วใครที่ทำกรรมชั่วไว้มากก็จำเป็นต้องทรมานทรกรรมต่อไป เว้นแต่ผู้ใดจะได้สร้างสมบารมีและกรรมดีไว้แต่ชาติปางก่อน จึงจะเสวยสุขด้วยบารมีเดิมและพยายามสร้างกรรมดีเพิ่มเติมขึ้นอีกในชาตินี้ไว้ให้จงหนัก กรรมดีก็จะช่วยบรรเทาความทุกข์ให้น้อยลง เพราะฉะนั้นจงมุ่งหน้าสร้างแต่กรรมดีมีเมตตาธรรม มีสัจธรรม มีความกรุณาแก่มนุษย์ผู้อื่นทั้งหลายจงละสิ่งที่มัวเมาทำใจให้เป็นอุเบกขา พยายามไม่โกรธ ไม่โลภ ไม่หลง หัดนั่งทำสมาธิจิตเพื่อล้างจิตให้สะอาด ปราศจากความขุ่นมัวใดๆทั้งสิ้น แล้วจิตจะเป็นสุข ทุกวันนี้ทุกคนไม่สามารถจะรู้ได้ว่าความตายนั้นอยู่ใกล้เราแค่ไหน เพราะฉะนั้นจงอย่าผัดตัวเองที่จะสร้างสมบารมี กรรมดีทั้งหลายจงเริ่มฉวยเอาไว้เถิด เพราะสิ่งที่จะติดตัวเราไปได้มีเพียงสองสิ่งเท่านั้นก็คือกรรมดีและกรรมชั่ว ดูเด็กสาวคนไข้คนนี้เป็นตัวอย่างสิ อายุเพิ่งสิบเจ็ดปีก็ต้องลาโลกไปแล้ว ใครจะคิดถึงว่าจะเป็นไปได้ ความตายไม่เลือกว่าหนุ่มสาวเฒ่าแก่ เพราะฉะนั้นจงริเริ่มสร้างกรรมดีโดยเร็วเถิดก่อนที่จะสายเกินไป จบ อี พี นี้แล้วนะครับ กลับมาติดตาม อี พี หน้าได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ